สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการกระตุ้นความทรงจำของเรานะครับผมด้วยสภาพแวดล้อมภายนอกกันครับ พวกเราเชื่อไหมครับว่าสภาพแวดล้อมภายนอกของเรานะครับผมส่งผลอย่างมากเลยนะครับในการกระตุ้นหรือว่าการนึกคิดความทรงจำต่างๆของเรานะครับผม ถ้าเราเนี่ย ได้พยายามนึกคิดนะครับหรือนึกอะไรบางอย่างในสภาพแวดล้อมที่เหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกับ สภาพแวดล้อมที่เราได้พยายามจดจำเนี่ยยิ่งมากเท่าไหร่นะครับเราจะยิ่งนึกออกนะครับเราจะยิ่งจดจำได้นะครับแม่นยำมากขึ้นนะครับผมเท่านั้นนะครับ นะครับซึ่ง ในคลิปนี้นะครับผมก็มีงานวิจัยเนาะมาฝากนะครับผมเป็นงานวิจัยที่กล่าวนะครับในหนังสือนะครับผมกฎของสมองที่เรียนรู้เร็วนะครับของ Benedict Carey นะครับผม เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับผม3งานวิจัยด้วยกันนะครับผมให้เราได้ดูกันนะครับผม มีงานวิจัยหนึ่งนะครับผมนักจิตวิทยาเนี่ยได้ทำแบบทดสอบนะครับกับนักดำน้ำนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับโดยให้นักดำน้ำกลุ่มนี้เนี่ยนะครับผมได้ท่องจำคำศัพท์ใต้น้ำนะครับผม นักดำน้ำนะครับเขาก็ดำลงไปนะครับลึกลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ท่องจำคำศัพท์นะครับผมจากนั้นนะครับอีก1ชั่วโมงถัดมานะครับผมนักจิตวิทยาเขาก็แบ่งนะครับผมนักดำน้ำเนี่ยเป็น2กลุ่มนะครับผมโดยกลุ่มหนึ่งนะครับให้ทำแบบทดสอบนะครับผมคำศัพท์ที่เขาได้จำไปเนี่ยนะครับผมบนบก อีกกลุ่มหนึ่งนะครับให้นักดำน้ำเนี่ยนะครับกลับลงไปใต้น้ำนะครับดำน้ำแล้วก็ทำแบบทดสอบนะครับคำศัพท์ที่เขาจำเอาไว้เนาะตอนดำน้ำอยู่นะครับผมโดยใช้ไมโครโฟนเนี่ยสื่อสารกับผู้บันทึกคะแนนบนบกนะครับผมและผลปรากฏว่า กลุ่มนักดำน้ำนะครับผมที่ กลับลงไปทำแบบทดสอบใต้น้ำเนี่ยนะครับผมเขาสามารถทำคะแนนนะครับทำคะแนนคำศัพท์เนี่ยทำคะแนนสอบเนี่ยได้ดีกว่ากลุ่มนักดำน้ำที่ทำแบบทดสอบบนบกนะครับผมมากถึง 30% เลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากเลยจริงไหมนะครับผม งานวิจัยที่2นะครับผมงานนี้เนี่ย เป็นงานวิจัยที่นักจิตวิทยานะครับผมก็ได้ให้ผู้เข้าร่วมการทดลองนะครับผมจดจำคำศัพท์ที่ไม่มีความหมายเลยนะครับจากบัตรสองสีด้วยกันนะครับก็คือบัตรสีน้ำเงินแล้วก็บัตรสีเทานะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมนักจิตวิทยาเนี่ยก็ให้ผู้เข้าร่วมการทดลองเนี่ยนะครับผม มาทำแบบทดสอบครับ โดยนะครับผม คราวนี้เนี่ยทำแบบทดสอบเนี่ยเขาก็ให้ ผู้เข้าร่วมการทดลองเนี่ยนะครับผมทำแบบทดสอบในบัตรที่มีสีต่างกันนะครับผมอย่างเช่น สีเทาเนาะสีน้ำเงินนะครับสีแดงแล้วก็สีอื่นๆนะครับผมและผลปรากฏว่า ผู้เข้าร่วมการทดลองนะครับที่ทำแบบทดสอบในบัตรนะครับสีน้ำเงินหรือว่าสีเทาเนี่ยซึ่งเป็นสีเดียวกันกับตอนที่พยายามท่องจำคำศัพท์เนี่ยนะครับผมเขาสามารถทำคะแนนสอบได้ดีกว่านะครับคนที่ทำแบบทดสอบลงบนกระดาษสีอื่นๆนะครับอย่างสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่ใช่สีที่ทำตอนที่เขาท่องจำคำศัพท์เนี่ยนะครับผม กลุ่มนั้นเนี่ยทำคะแนนได้ดีมากกว่าถึงประมาณ 20% เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อีกงานวิจัยหนึ่งนะครับที่อยากจะมาฝากพวกเราเนาะก็คือ มีนักจิตวิทยานะครับผมเขาทำแบบทดสอบนะครับกับนักศึกษาวิชาจิตวิทยานะครับผมโดยเขาได้แบ่งนะครับนักศึกษาเนี่ยนะครับเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะครับผม โดยแต่ละกลุ่มนะครับผมจะต้องท่องจำคำศัพท์นะครับผม กลุ่มหนึ่งนะครับให้ท่องจำคำศัพท์ในห้องเงียบครับผมอีกกลุ่มหนึ่งให้ท่องจำคำศัพท์นะครับโดยมีเพลงแจ๊สนะครับเปิดอยู่นะครับผมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมให้ท่องจำคำศัพท์โดยมีเพลงของโมซาร์ทนะครับผมเปิดอยู่นะครับ หลังจากนั้นครับอีก 2 วันนะครับผมนักศึกษานะครับผมทุกคนก็จะมา ทำแบบทดสอบกันนะครับผมซึ่งตอนเขาทำแบบทดสอบเนี่ยสภาพแวดล้อมในแต่ละห้องเนี่ยนะครับก็อาจจะเปิดเพลงไม่เหมือนกันแหละนะครับผมและผลที่ได้เป็นอย่างนี้ครับผลที่ได้ปรากฏว่านักศึกษานะครับที่ทำแบบทดสอบนะครับผมในห้องที่เปิดเพลงเดียวกันกับตอนที่เขาท่องจำคำศัพท์เนี่ยเขาสามารถทำคะแนนได้ดีถึง 2 เท่าเลยนะครับผมเทียบกับกลุ่มของนักศึกษาเนี่ยที่ ได้ทำแบบทดสอบแต่ว่ามีเพลงนะครับมีสภาพแวดล้อมที่ต่างจากตอนที่เขาท่องจำคำศัพท์นะครับผมซึ่งเราจะสามารถเห็นได้เลยนะครับว่าสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับผมทั้งความลึกเนาะสภาพแวดล้อมการดำน้ำใช่ไหมครับผมแสง สีจากบัตรนะครับผมหรือว่าเพลงนะครับบรรยากาศรอบๆเนี่ยส่งผลกับความจำของเรามากเลยนะครับผม ซึ่งจากเรื่องนี้นะครับผมเราจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรได้บ้างนะครับ ถ้าเราเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับเราต้องสอบเนาะนะครับผม เราก็อาจจะจำลองนะครับสถานที่สอบเนาะตอนเราแบบเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับให้แบบใกล้เคียงนะครับกับห้องสอบที่เราจะไปสอบให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมทั้งแบบแสงเนาะ โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเสียงต่างๆเนาะความเงียบอะไรต่างๆเนาะถ้าเราสามารถจำลองได้หรือว่าสามารถทำให้มันใกล้เคียงได้มากที่สุดเนาะตอนที่เราเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับผมยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีเลยนะครับเพราะเวลาที่เราไปสอบจริงเนี่ยเราจะสามารถจดจำได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับผม ใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยขี้หลงขี้ลืมนะครับหรือว่า ผู้สูงอายุบางคนนะครับที่เริ่มมีปัญหาเรื่องของความทรงจำแล้วเนี่ยนะครับผมเวลาอยากจะนึกอะไรให้ออกนะครับผมก็ลองนะครับผมไปในสถานที่ที่นั้นดูนะครับผมที่เราต้องการจะรื้อฟื้นความทรงจำเนาะหรือถ้าไปยังที่ที่นั้นไม่ได้เนี่ยนะครับก็ลองจำลองสถานการณ์นะครับผมสภาพแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยให้ใกล้เคียงกับ ที่ที่นั้นมากที่สุดนะครับผมที่ที่เราต้องการที่จะรื้อฟื้นความทรงจำเนาะ สภาพแวดล้อมที่เราจำลองตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะกระตุ้นความทรงจำของเราได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ